คุณกำลังมองหาของแปลกๆอยู่หรือเปล่า คุณกำลังเบื่อหน่ายกับอะไรที่ซ้ำซากจำเจใช่มิ
ถ้าคุณกำลังมองหาสิ่งแปลกๆและน่าสนใจ เชิญเข้ามาได้ที่
จริงๆไม่ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันคืออะไร ก็เข้ามาชมมันดูนะครับ
Me, it's hard to come by. The Patron, on, let's go get it down. The sound, on, yes, I'm in the zone. Is it two, three? Leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ kingkiller ที วี และตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม Infestation นะครับ ซึ่งตอนนี้เกม Infestation หรือ war z ของเราเนี่ยได้ปรับเปลี่ยน เอ่อ เขาเรียกอะไร อัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็เนี่ย อย่างที่เห็นครับ ดู map นะครับ เห็นไหม map จะเปลี่ยนขึ้นครับ ไอ้พวกที่เราเดินไม่ได้ก็จะมีขีดสีแดงๆเอาไว้ safe zone ก็มีสี่อันแล้วตอนนี้ เย้ คราวนี้ก็ save กันได้ตามสบายครับ ก็มีเหนือใต้ออกตกเลย คราวนี้ผมก็จะตรงมาตรง เอ่อ ผมจะมาตรงที่ Aqua Campus นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่รู้มีซอมบี้ไหมเนี่ย เราจะมาเช็คกันดูนะครับเนี่ย มีไหมมีไหม นู่นครับ แอดโค แอดโค อะไรเนี่ย อ่า หมวกนะครับ หมวก หมวกเขาก็เอา อืม อ่ะ เอาให้หมดเลย แล้วมีอะไรเนี่ย ยา ยาสีฟัน ยาสีฟันนี่รู้สึกคราฟได้นะครับ แฟร์ หมวก หมวก เปลี่ยนหมวกก่อน อืม เรียบร้อย แล้วก็อะไร ช็อกโกแลต ค้อน น้ำ ยา antibiotic painkiller แหมของเยอะ ของเยอะ ดอก ดอก อื้อหือ สวรรค์ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดครับ มันสุดยอดมากเลยคลัส แหม เกิดมาไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยคลัส ไม้กวาดนะครับ ของเต็มพอดี อ่ะ เอาไงต่อ ของเราก็เต็มแล้วอ่ะ นี่ drop ดีกว่า อันนี้เท่กว่าเยอะเลย อืม ใช้ได้ หลังจากนั้น ตรงนู้นดีกว่า นู่น มีซอมบี้หน่อย สักครู่ครับ อ่ะ มาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้ก็ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว เออ นั่นแหละ ไปยิงกระต่ายมาครับ คือหิวไง อยากกินกระต่าย ไปยิงมา อ่า ก็ ต่อเลยครับ เราจะไปตรงนั้นครับ ตรง จุดจุดนี้นะ จุดจุดนี้นะครับ ก็ตรงถนนสายหกนะครับ ตรงไปทาง เอ่อ ตรงไปทางซ้าย ถ้ามองจากทางทิศเหนือลงมาทิศใต้นะครับ โอ้ ซอมบี้เยอะนะ เรามีอะไรมั่ง painkiller เรามี ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่ อ่ะ ใส่ painkiller ไปก่อน มี flare flare ไว้ทำอะไรได้มั่งวะ โอ้ ซอมบี้ก็เยอะเนี่ย เอาไงดี เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปบนรถเลยครับแม่ หวังว่าซอมบี้คงขึ้นไม่ได้ แต่ทางเนี้ยเราจะขึ้นยากนะครับ เฮ้ย มีปืนด้วย ป้อมปืน แหม เอาไงดีเอาไงดี ไปใกล้ๆก่อนแล้วกันไปใกล้ๆอ่ะพอไปใกล้ๆถึงนะครับก็เราจะได้ยินเสียงรถนิดหน่อย เอ่อเป็นสิ่งน่ารำคาญนะครับก็ ทนๆกันหน่อยนะครับแหมก็มาดูของผมกันแล้วก็ เออไปคันนี้ดีกว่าคันนี้น่ามี คันนี้น่ามีของ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวซอมบี้มันรู้ตัวเดี๋ยวมันก็วิ่งมาผมเอง มาแล้วมาดิมาดิซาดมาดิซาดโอ้ยซอมบี้ตามตามทันด้วย ไอ้เหี้ย โอ้ อืมกินยา กินยา อืมเขาโอ้ อะไรกันครับเนี่ย นี่ อืมต่อไปก็จัดการซอมบี้เบย flare gun ammo โหเลือดก็ลดอ่ะ ไปดูซอมบี้อยู่ผมคิดผิดเลยเนี่ยเอามาตรงเนี้ย ฆ่ากันตายครับงั้นเดี๋ยวผมจะซัดก่อนแล้วกันบางทีผมว่าจะตายก่อนที่จะได้ถ่ายอีกรอบดูเลือดด้านซ้ายล่างเนี่ยครับแหมโอเค โดดีโดดีโดดีโดอ่ะโดไม่ได้กำ ต่อ มาดิมาดิซอมบี้แล้วไงกูไม่กลัวเว้ย กูมีฮะ painkiller โอเคกูมี painkiller เหลืออีกสองเว้ย กูยังพอประทังชีวิตได้เว้ย ดีนะยาเยอะเนี่ยถ้ายาไม่เยอะนี่โอ้โหจบกัน ดีแล้วที่เราแวะตรงนั้น อ่ะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยเพราะเรามันเรื่อยๆอ่ะ ก็ซอมบี้ก็ไม่ได้ฆ่ายากอะไรนักหนาแต่แม่ดูจำนวนมันดีครับแม่ นี่มาจัดคอนเสิร์ตพี่ตูนใช่ไหมชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันเออ แหมคนดูเยอะเหลือเกินนะแม่ มีปืนหน่อยไหมเนี่ย มีเป้าปืน มีมีค้อน ค้อนต้องขวานไหนดีกว่าใช้ค้อน อ่าเรื่อยๆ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 ครับเรื่อยๆอ่ะให้ headshot headshot เอ้ยผมตอนตอนตอนนี้ผมไม่ฟังแล้วอืมก็หมดยาไปเยอะเลยแล้วตอนนี้มีอะไรกระสุน flare gun กูจะมาทำไมเนี่ย อืม เอาไงดี เขาวิ่งไปฝั่งนู้นนี่มันจะรอดไหมวะ
ฮัลโหลเอ๋เหรอจีนใช่ไหมอยากให้ใครทำนะ
ซอมบี้ไม่ตาม
ต้องไปดูภาพช้านะ
เว้ง
เพราะกาบาและวิตามิน
เอวิ่งเอ
บีสิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง
เอ เอวิ่งเอ เออะตายนะเอ เออมีอะไร Killing with yellow กำของเต็มดับของของ เอ เอเอ เอ เอ เอแน่เห็นไหม ซอมบี้มันจะตามแสงครับ อะไรวะเนี่ย ล็อบล็อบล็อบทำอะไรได้มั่ง ล็อบเอา craft อะไรได้มั่งดูดิ ล็อบ craft เหี้ยอะไรไม่ได้เลย เก็บบอมมาบอม มา craft อะไรได้มั่งไม่ได้ ตรงนู้นมีปืน ปืน ปืน แฟ flare gun เจ็ดเคเจ็ดเค เออว่าแต่ flare gun นี่มันใช้ยิงซอมบี้ได้ป่ะ ปึ๊บ ดูนะ เออ โอ้โหอย่างน้อยมันล่อซอมบี้ได้ครับ อ๋อมันทำให้ซอมบี้กลัว flare gun เนี่ย เนี่ย แค่นี้แหละ โอ้ยแล้วกูจะไปยังไงเฮ้ยตรงนู้นมี ตรงนู้นมีที่ เอามาดิมาดิมึงไม่กล้าเข้ากูรู้มึงไม่กล้าเข้าแสง เนี่ยเห็นไหมไม่กล้าเข้าแสงมันตีต่อไปเรื่อยๆ โอ้ย painkiller เราก็หมดแล้วทำไงดีมีแต่ antibiotic กินไปก่อนเดี๋ยวกินแล้วรักษาเยอะนะครับแต่ว่า <sighs> เออเฮ้ยตรงนู้นมีน้ำอีกลืมเอาโห เต็งเลย เฮ้ยมันมีมันมีมันมี เอามันมีมาให้หน่อย มันมีมันมีมันมีแย่โอ้แย่แย่ซับหยอกเอวิ่งเอเออย่าหยุดเอวิ่งเพื่ออยู่รอดเอไม่เอเออย่าเพิ่งตามมาเอา เอทำไมถึงทำกับฉันได้ เอาไงต่อดีเนี่ย flare gun มีกระสุนอีกสองนัดเราสามารถล่อซอมบี้ได้อีกสองทีครับ งั้นเอางี้เดี๋ยวผมรอรอให้เลือดเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งหนีไป ทางไหนทำ ไปทางไหนดีวะ ตรงนี้มีอะไรไหมไม่เห็น ไม่เห็นแสดงเอ้ยตรงนู้นรถพยาบาลเดี๋ยวเราจะไปรถพยาบาลกันครับ ไปเอวิ่งรถพยาบาลอยู่แค่เอื้อมมีปืนมีปืนมี painkiller ครับ เราได้ painkiller เอออ๋อของเต็ม Drop item painkiller เรามี painkiller ทำไม painkiller เอาไม่ได้ painkiller อ๋อมัน delay นิดนึงนะครับแม่ ไม่ใช่ซอมบี้แม่งขึ้นได้นะเว้ย painkiller ครับ โอเคยังยังยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่า ตรงนู้นมีอะไรมีขนม ตรงนู้นนี่มีปืนอ่ะ อ่า อะไรเนี่ย เม metal metal เหล็ก flying plane อ่ะ drop drop นี่ไป drop เชือกไปเราไม่ได้ใช้ เออ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้ จำ ตังเต็มอีกแล้ว drop อะไรดี ลองกินช็อกโกแลตดีกว่า drop หมวก โอ้ย ผิดผิด drop หมวก drop หมวกโอ้โหทำไม เสียงพัดลมดังเนี่ยครับผมรู้ ฮะ เฮ้ยปืนหายไปไหน อ๋ออยู่อยู่ในตัว ปืนอยู่ในตัวนะครับแม่ เฮ้ยซอมบี้ไม่ตามเว้ย ซอมบี้ไม่ตามเว้ย สุดยอด ซอมบี้ไม่ตามเว้ยเอาไงดี บนรถมีอะไรไหมไม่มี เออไปคันไหนดีคันนู้นดีกว่านี่นี่คันนี้ คันนี้คันไหนดีโอ้ยตัดสินใจไม่ถูก มันมีเลือกมากเลยจอร์ด จอร์ดช่วยซาร่าคิดหน่อยจอร์ด
Why is this no surprise?
ไปแล้ว
Because our destinies run together, Raziel, like two rivers that have met and can never be distinct again.
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ตาม เว้ย มันไม่ตามเว้ย เห็นละ
At your every fatal turn, you are find
มันไม่ตามยัดแค่เราทับ
and the free will you set
ไอ้เหี้ยชิบหาย
what has become of that?
ซอมบี้มา วิ่งวิ่งวิ่งเราอย่ายิงอย่ายิง
You still have it. And that has everything to do with my presence here now.
เราวิ่งนะ วิ่งอย่าดูหลังวิ่งอย่าดูหลัง วิ่งอย่าดูหลังอย่าอย่าคิดแม้จะ
It was your machinations that set my destiny in motion.
ดูหลังโอ้โหมันยังตามอยู่อุ้ยอุ้ยเอวิ่ง
The coin you tossed has struck the earth.
เอเอเออย่าหยุด เอ
Now you must abide by its outcome.
ได้แล้วมั้ง โอเค
The coin is still turning, Raziel.
ยังตามอยู่ไหมไม่ตามนะ ไม่ตามนะจ๊ะคนดีถ้าตามกูยิงนะจ๊ะแหม โอเคไม่ตามเอไม่ตามเราแล้วเย่อ้าวสรุปใครเอวะเนี่ยเออช่างมันเถอะ เออต่อไปเราต้องหาเออ เขาเรียกอะไรวะผ้าพันแผลเออต้องหาผ้าพันแผลโดยด่วนนะครับ เอาไงดีผ้าพันแผล หรือว่าเราจะย้อน โอ้ยชิบหายคนมา อยู่ไหน คนอยู่ไหน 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 คนอยู่ไหนครับ เฮ้ย bro I'm sorry พูดก็ไม่ได้ด้วยโอ้ปิดทำไมเนี่ย อยู่ไหนวะ โอ้ปืนลูกซองดังลั่นเลยเมื่อกี้ อ้าซีด อยู่ไหนวะอยู่ไหน แล้วก็พิมพ์ไปก่อน don't kill me don't kill me please อืม พิมพ์ผิดอีก please ผมมาถูกทางวะเนี่ย เอาไงดีกลับเข้า safe zone ก่อนดีกว่าขึ้นข้างบนนี้ เราต้องคานไปเรื่อยๆนะครับแหมคนนี้ก็ใจร้ายอ่ะไม่รู้ใจร้ายไหมบางทีเขาอาจจะยิงซอมบี้ก็ได้เราไม่รู้ครับ ที่รู้ๆอ่ะคนแม่งอยู่ทางนี้ชัวร์ทางที่ผมกำลังไปเนี่ยมาดูเนี่ย เห็นซอมบี้ไหมซอมบี้ตรงนู้นอ่ะอ่า มันเดินไปทางนั้นเรื่อยๆแล้วทำไมมันยังขึ้นสีแดงอยู่วะตัวอันตรายเนี่ย ลำบากจริงๆ เหนื่อยใจจริง อ่านะ ตอนนี้เราก็มีของประทังชีวิตแค่อย่างเดียวคือ แอนตี้ไบโอติกนะครับ ต้องรีบไปให้ถึง ฝันให้ไกลไปให้ถึง เราจะคำนึงถึงหน้าเธอ คนดูทุกคนที่รักเราคำนี้นะครับ อ่ะ ถือโอกาสโฆษณาเลยอ่ะ อ่ะ เว็บ พิงกิ้งมานะครับ เว็บสำหรับซื้อของแท้นะครับ ไม่ใช่เกมแท้ แต่เป็นของแท้ นำเข้าจากเมืองนอกนะครับ ก็มีทั้งหน้ากากมากมาย กระเป๋าหลากสไตล์ อุ๊ โอ้เชี่ยชิบหาย Don't kill me ซับ แม่ง จะคิวกูละ กูจะโฆษณาหน่อย ก็มีของให้เลือกซื้อหลากหลายนะครับ เว็บนี้จ่ายตังผ่านธนาคารได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ติดต่อไว้ใต้ description แล้วแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์นะครับ ถ้าผมไม่ตายก่อน อยู่ไหนวะ เฮ้ย อันนั้นปะ อ๋อไม่ใช่ ยอดยาก อยู่ไหน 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 เธออยู่ไหน พี่มาค่ะ ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ผมว่ามันเล็งผมอยู่แน่เลย เห็นตัวอักษรยังสีแดงเลย ไอ้ท่านั่นอะ ชิบหายแล้วจะทำไงดี โอ้หรือว่ามันแกล้งเราวะ ปึ๊บ flare gun เตรียมไว้ก่อนเลย ไม่ได้ใช้อยู่ดี flare gun อืม ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย กินขนมม่วน กินขนมม่วน เฮ้ย ค่าอาหารเรายังไม่ลดอ่ะ โอ้ ตอนนี้เราต้องการน้ำครับ เมื่อกี้มีน้ำแล้วลืมเอามา โอ้ เหลือเอา เหลือเอามาแล้ววะ ขวดเหลืองๆไว้ก่อน โอ้ เดาว่าปืนมันน่าจะลูกซองครับเสียงนี้ แล้วทำไมเราไม่หายเหนื่อยวะ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ไม่หยุดแล้ว ถ้ามึงมีสไนนะ อื้อหือ ชิบหายครับ ไปไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้เห็นที่เราพิมพ์ด้วยนะ โอ้ สงสัยไม่ได้ดู โห น่ากลัว สงสัยไปแล้วมั้ง ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ แต่มันยังสีแดงเลยเนี่ย แสดงว่าซอมบี้ยังต้องตามเราอยู่ใช่ไหม ใช่ป่าวะ ไม่ใช่มั้ง มันอัปเดตใหม่ มันจะสีแดงได้ไงวะ เออ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ Blue Light Settlement นะครับ เราจะไปเก็บของกันก่อนเพราะว่า เกมนี้ปกติถ้าคุณได้ของมา ผมแนะนำให้เก็บนะ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้พร่ำเพรื่อ กินก่อนไหม กิน กินก่อน ปึ๊บ อืม เพิ่มนิดนึง อีกไกลไหม อีกไกลเลย โอ้โห จะทันไหมเนี่ย โอ้ โหเลือดลบพวกเลือดลบพวบพวบเลยอ่ะคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมอ่ะ เอาไงดีเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย เอาไงดีเอาไงดีหรือว่าเราไปเข้าไปหาของก่อนนะ เฮ้ยเข้าไปหาของนะ เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวครับไปไหมปืนผมในนั่นก็เยอะแล้วนะ เออโอเคไปหาของครับเพื่อคนดูครับเราต้องท้าทายเราอยากเป็นไก่ตา เสียงวะ เสียงอะไรวะ ผมอยากเป็นไก่ตาขาวเนี่ย กูกลับมาอีกทำไมเนี่ยปืนเลยปืนเตรียมเตรียมเตรียมพร้อมปืน เตรียมพร้อมปืนนะครับ จะเจอไหมเนี่ย นานแล้วนานแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน โหเลือดก็ลดพวบๆเลยอ่ะ หวังว่าคงมี painkiller นะ เฮ้ยแต่ตรงนี้มันก็ใกล้ดีนะ ไอ้พักพักอะไรเนี่ย เนี่ยเห็นไหมไกลๆ ผมว่ามันยิงซอมบี้นะ เอ้ยแต่ปกติเวลาผมผมนั่งมันจะไม่ยิงนะพอผมยืนเท่านั้นแหละปั้งเลยเสียงเหมือนลูกซองด้วยสงสัยจะเอาของ ดูที่ใกล้ๆมีไหม เฮ้ยเผื่อมันมาตุยหลังไม่ได้ไม่ได้ต้อง เตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลานะครับ อ่ะสมอวิวนะ สมอวิวขึ้นชื่อว่าของเยอะนะครับก็ต้องเข้าไปกัน แหม ขนาดแต่ เลือดก็ไม่มีเดี๋ยวผมตัดจนกว่าจะถึงแล้วแหละ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับขอขอต้อนรับสู่รายการคนอวดผี ตอนนี้เราได้เห็นผีที่สิบสองนาฬิกานะครับ ขึ้นชื่อว่าผีตัวนี้เป็นผีสกอต ซึ่งไม่ใช่คนไทยแต่อย่างใด และไม่มีสัญชาติไทยแม้แต่นิดเดียวณ บัดนี้ผมได้เชิญคุณป๋องซึ่งเป็นพิธีกรรายการคนเกรียนผี มาเป็นผู้เอ่อ ท้าประลองนะครับ ขอสายคุณป๋องหน่อยครับ คุณป๋องครับอยู่ไหมครับ คุณป๋อง อ่าสายหลุดแล้วนี่ทิ้งผมไว้คนเดียวเนี่ย เอากำเลยภารกิจกูไม่ต้องทำแล้วดิเจ็ดเค ช้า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  หาดูมีคนไหม มีแต่ลวดอะลวดเราปีนไม่ได้ด้วยทำไงดีเนี่ยอู้ ทำไงดีเนี่ย ทำไงดีอะ บอกเขาหน่อยเขาไม่รู้ทำไงอะ โอ้โหลงนานี่ไม่มีอะไร เชื่อผมลงนามีแต่อาหารครับเราไม่ต้องการอาหารเฮ้ยเดี๋ยวบ้านหลังนี้ ลองเข้าดีไหมเฮ้ยแต่บ้านหลังแบบนี้มัน โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ซอมบี้จ๋าซอมบี้ที่รัก ซอมบี้ที่รักอย่าเพิ่งทำเขานะซอมบี้ ภาคนี้ก็น่าจะจัดยาวๆนะครับ ซอมบี้เห็นซอมบี้เห็น ซอมบี้อย่าเห็นเขาสิ อ่าซอมบี้เมินละ โอ้ไอ้ลูกบินรักดีผู้หญิงก็ไม่เอา อุ๊เข้าได้ป่าวะ เข้าได้ด้วย เข้าได้ด้วย ซอมบี้มันฉลาดขึ้นอ่ะแต่มันกากลงอ่ะเข้าใจไหม คือตีไม่กี่ทีมันตายแล้วแต่มันฉลาดขึ้นอ่ะมันเห็นแบบแบบมันก็เดินตามมาหาเราได้แล้วเนี่ย ยาก โอเคไม่เป็นไรไปเข้าไป เราเข้าไปกันเลย เอาเข้าไม่ได้นี่หว่า ขึ้นป่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ด้วยขึ้นได้ด้วย มีซอมบี้ข้างในอยู่หนึ่งตัวนะครับ ย่องย่องมาย่องย่องโอ้ซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะทำไมถึงทำกับเขาอย่างเงี้ยซอมบี้ ซอมบี้ไม่รักเขาแล้วหรอจำเวลาดีๆที่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรือไง ฮะจำได้เปล่าที่เขาตดแล้วให้ตัวเองดมอ่ะตอนที่เรานอนด้วย โอ้ยเชียชิบหายแล้วไง ไม่น่าพูดระลึกความหลังกับซอมบี้เลยอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยไม่เห็นเว้ย ไม่เห็น มันไม่เห็นมันเห็นป่าวะมันเห็นเนี่ยมันขึ้นสีแดงแล้วเนี่ย โอ้เมนไหลแล้ว ทำไงดี เออเพื่อเพื่อปวงชนชาวไทยกูจะวิ่ง ไม่ถึงแค่นี้วะ อ่ะ นี่นายผมก็จะตายแล้วเพื่อมนุษยชาติ เพื่อมนุษยชาติทั้งหลาย ผมขอถวายชีวิตนี้เพื่อทุกท่าน ผมจะยิงซอมบี้จนกว่า จะตายหมดไอ้เหี้ยซอมบี้ยิงไม่โดน โอ้สัตว์แล้ว ไอ้เหี้ยซอมบี้อมตะชิบหายกูวิ่งแล้ว ผมผมผมขอถอนคำพูดครับ ผมขอถอนคำพูด ขอโทษนะมนุษยชาติทุกคนไปแล้ว มีอะไรไหมไม่มีกูบอกแล้วโอ้ยซอมบี้มาเต็มมาบานเลยโอ้ โอมาบอยเลย โอมาบอยคำแม่โอเค แหม วิ่งครับวิ่งจนกว่าจะตายเนี่ยแหมนี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่ไหน โอ้ยซอมบี้ตามมาอืมอืมมันสุดยอด เก็บปืน นี่มาดิซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอซอมบี้ไม่กลัวเว้ย วิ่งวิ่งวิ่งอย่างโอ้ ยอุตส่าห์ได้ปืนเลยทำไมถึงทำกับฉันได้ โอเคครับก็ไปต่อกัน part สิบสองต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำต่อเรื่อยๆ โอ้ดูว่าปืนผมได้ปืนอะไรมาปืนในตำนานอะไรเนี่ย โอ้โหปืนอะไรวะ อ่ะเข้าไปซูมไม่ใกล้หน่อย ปึ๊บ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 อ่าไม่เห็นไอ้ซอมบี้เจ้ากรรมสองตัวนี้ โอ้โหดูกินศพผมด้วยศพศพอยู่ตรงนี้มันไปกินตรงนู้น ที่รักไม่รักเราใช่ไหม เราดูนะ ที่รัก โอเคบายครับบายจ้าเจอเจอซอมบี้ครับบ๊ายบาย